สวัสดีครับผมโอภาสนะครับ บ้านและที่ดินครับ วันนี้ผมอยู่ที่คลอง 22 นะครับตำบลศรีษะกระบืออำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายกนะครับ พามาดูที่ดิน 50 ตารางวานะครับ แปลงนี้นะครับ หมุดอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ มาหาหมุดนี้ แล้วก็ไปด้านหลังนะครับ ตรงนู้นเดี๋ยวพาเดินดู หมุดอยู่ครบนะครับ โครงการนี้เป็นโครงการเก่านะครับ ก็ สังเกตเขาออกรังวัดกันใหม่หมดทั้งโครงการเลยนะครับ นี่นะครับ น่าจะออกรางวัดแล้วน่าจะขายกัน ที่ดินแปลงนี้เป็นโครงการของกองทัพบกนะครับ ก็ มีการออกรังวัดใหม่ทั้งโครงการเลยนะครับ ที่ดินเราก็อยู่ในโครงการนะครับ แปลงนี้นะครับ หมุดก็ค่อนข้างอยู่ครบนะครับ เดี๋ยวเดินไปดูกันนะครับ ที่ดินแปลงนี้โฉนดเลขที่นะครับนี่ฮะ22231นะครับ ตรงนี้นะครับหน้าโฉนด เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ นี่นะฮะถนนสาธารณประโยชน์นี่นะครับ แบบนี้ ที่ดินแปลงนี้หน้ากว้าง9เมตรนะครับ ลึก21เมตรนะครับ หมุดอยู่ครบหมดเลยนะครับขุดหาแล้วเจอหมดนะครับ เนี่ยจากหมุดนี้นะครับ หมุดอยู่นี่นะครับนี่ แล้วก็ ไปหาเสาต้นนี้นะครับ กว้าง9เมตรนะครับ ถนนหน้าแปลงก็เป็นถนน หินลูกรังนะครับ นี่หมุดอยู่ตรงนี้ นี่นะครับ เป็นลูกรังแดงนะครับ ถนนหน้าแปลงเป็นถนนสาธารณประโยชน์นะครับกว้างประมาณ6เมตรนะครับ ก็รถเก๋งเข้าออกได้เลยนะครับ ฝั่งนู้นที่เห็นบ้านคนไกลๆฝั่งนู้นก็คือถนนเลียบคลอง22นะครับ เข้ามาในแปลงเนี่ยประมาณ500เมตรนะครับถึงแปลงเลย บรรยากาศก็เป็นแปลงนาครับ เป็นแปลงนาโล่งเลยนะครับแปลงนี้ครับ บรรยากาศดีมากเลยนะครับ ที่ดินนะครับ ต่ำกว่าถนนนี่แค่30เซนเองนะครับ เป็นโซนที่ดอนหมดเลยนะครับเดี๋ยวผมพาเดินตรงในแปลง เมื่อคืนก็ฝนตกแรงครับ ในแปลงตอนนี้มีน้ำฉ่ำๆหน่อย นะครับไม่ได้ทำนานะครับแปลงนี้ ปีนี้เขาไม่ให้ได้ทำนานะครับปกติปีที่แล้วขอบที่แล้วก็ยังทำนาอยู่ ปีนี้เจ้าของโครงการ ไม่ได้ให้ทำนานะครับ หมุดก็ข้างหลังก็อยู่ครบนะครับ หมุดนี้อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็อีกหมุดหนึ่ง ตรงนี้นะครับ ข้างหลังเขาก็จะมีหมุดใส่ไว้ เกือบครบทั้งหมดแล้วครับบางเสาอาจจะล้มไปนะครับเอียงล้มไป บรรยากาศก็โอเคครับ ถ้าจะเข้ามาดูก็ติดต่อผมก็ได้ครับผมพาเข้ามาดูได้นะครับก็ เป็นล็อกที่3นะครับจากที่กลับรถมาตรงนี้เป็นทางกลับรถนะครับ ก็เป็นล็อกที่3มาถึงแปลง ที่ดินแปลงนี้นะครับ เสนอขายอยู่ที่100,000 บาทนะครับ จะผ่อนก็ขอดาว 10,000นะครับ ผ่อน 2,000 กว่าบาทนะครับ ผ่อนได้นะครับ ดาว 10,000ผ่อน 2,000 กว่าบาทนะครับ ใครสนใจนะครับ ติดต่อผมมาแล้วกันนะครับสำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับ ก็ทำได้หลายอย่างครับ พื้นที่ 50 ตารางวานะครับ แปลงนี้นะครับ ใช้ประโยชน์ได้หลายอย่าง ก็สอบถามผมเข้ามาแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมใส่ ID ไลน์ไว้ให้ในคลิปนะครับ หรือแล้วก็ใส่เบอร์โทรไว้ให้ ส่วนใครที่เข้ามาติดตามใหม่ ก็ขอบคุณนะครับ คนติดตามอยู่แล้วก็ฝากกดนะครับกำลังใจให้กันด้วยนะครับ กดไลค์ให้กันด้วย จะได้มารีวิวให้ดูกันใหม่ๆนะครับ ตอนนี้ทรัพย์บริษัทก็เข้ามาเรื่อยๆนะครับ ผมก็จะมารีวิวให้ดูเรื่อยๆ ก็ผ่อนได้นะครับ ผ่อนได้สำหรับใครสนใจที่ดินแปลงนี้นะครับ ก็ฝากไว้แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ